อืม อืมเอาค่ะโอเคทีนี้เราอ่านจบไปแล้วนะคะลูกเรื่องขิดแล้วอ่าเรื่องขิดแล้วเดี๋ยวครูจะจะชี้นำนิดหนึ่งว่าว่าจากเรื่องที่นักเรียนอ่านไปทั้งหมดนี้ใครตอบได้นักเรียนตอบเลยนะลูกนะใครตอบได้ตอบไปเลยนะคะเขาบอกว่าในเรื่องนี้มีภูผามีน้ำใสและมีเพื่อนอีกคนหนึ่งชื่อว่า ไม่เปิดเสียงเด็กก็ไม่พูด เอานะคะ อ้าว เอาทุกคน น้องอ๋อมเปิดไมค์ <laughs> เปิดไมค์เลยลูก อ่าครูก็จะ นะคะ ไม่ได้ยินเสียงเด็กเลยค่ะ
ครูแอ๋ว
จ้าอ๋อได้ยินแล้วค่ะ ผิดพลาดทางเทคนิคไม่ได้ยินเสียงเลยว่าเสียงหายไปไหน เอานะคะทีนี้เอามาทบทวนให้นิดนึงภูผาและน้ำใสมีเพื่อนชื่อว่าโจโจเป็นเด็กอารมณ์ดีมีน้ำใจไม่โกรธใคร มีอะไรอีกคะ มีอะไรอีกคะ
ชอบพูดตลกชอบพูดตลก
ชอบพูดตลกโจอ้วนเพราะโจ
กินจุ
โจอ้วนเพราะโจกินจูกนกพีชสวัสดีค่ะลูก อ่ากนกพีชสวัสดีนะคะ อ่า
นะครับ
ที่ โอเคนะคะทีนี้โจเนี่ยใส่ที่โจอ้วนก็เพราะโจทำอะไรคะลูก
โจกินจุ
โจกินจูกินอะไรอีกลูกกินขนม ขนมที่โจชอบคือลูกอมการที่โจกินขนมกินลูกอมกินของกรุบกรอบนะคะอ่ากินของหวานทำให้โจเนี่ยฟันผุ
กินลูกอม
สวย
อ่า ขนมพวกนี้เนี่ยทำให้ฟันผุได้ง่ายเลยนะคะน้องๆก็เหมือนกันทุกคนต้องระวังนะลูกนะอย่ากินของหวานเยอะอย่ากินลูกอมไม่งั้นแล้วฟันจะผุนะคะทีนี้เมื่อโจไปถึงโรงเรียนนะคะโจก็ยิงฟันเอาทุกคนยิงฟันให้คุณครูดูสิคะ ลองยิงฟันดูสิลูกอ่าเก่งมากอ๋อมยิงฟันสวยเลยเอากฤษณศักดิ์ อ่าอย่าเพิ่งไปไหนลูกนั่งเรียนก่อน นั่งเรียนก่อนค่ะนั่งเรียนก่อนนะคะ อ้าว นั่งเรียนก่อนลูกอ้าวธนภัทรยิงฟันให้ครูดูหน่อยลูก
เดี๋ยวที่
พอโจมาโรงเรียนโจยิงฟันให้เพื่อนดูนะคะทีนี้โจกล้าไหม กล้าที่จะยิ้มให้เพื่อนดูไหมลูก
กูจะได้บอกกัน
กล้า
อ๋อโจไม่กล้ายิ้มยิงฟันให้เพื่อนดูเลยเพราะอะไรคะลูก
ไม่อยู่ไม่ได้
เพราะอะไรนาฏบดินทร์ หน้าประดินเปิดไมค์ค่ะลูก อ่า เพราะอะไรโจเลยไม่กล้ายิ้มให้เพื่อนดูเพราะอะไรคะลูก
เพราะกลัว
เพราะกลัวอะไรลูก
กลัว
กลัวอะไรครับ
กลัวโจ
กลัวฟัน
กลัวฟัน ฟันเป็นยังไงคะ
ฟันผุฟันผุ
ฟันผุโจไปทำอะไรมา ถึงฟันผุ
กินของหวาน
กินของหวาน
กินของหวาน เอาใครฟันผุบ้าง ใครฟันผุบ้าง ยกมือขึ้น
ไม่เคย
อ่า โจกินของหวานทำให้ฟันผุ
ผุ
อ่า ทีนี้ โจไปหาหมอใช่ไหมลูก
ครับ
ไปทำอะไรคะ ไปหาหมอทำอะไรคะลูก
ไปตรวจฟัน
ไปตรวจฟัน
ฟัน
อ่า ไปตรวจฟัน ทีนี้ หมอทำอะไรให้มา
หมอตรวจ
หมออุดฟัน
ฟัน
เออ หมออุดฟันสีอะไรลูก อุดฟันสีอะไร
สีเงิน
สีเงิน
สีเงิน อุดฟันสีเงินมานะลูกนะ อุดฟันสีเงินมา เพราะว่าโจปวดฟันนะคะ เชื้อโรคไปเกาะตามฟันของโจ เพื่อนเพื่อนก็ห้ามแล้ว บอกโจว่า โจอย่ากินนะ เศษขนมเนี่ยมันสกปรก มันไปอุดฟัน มันมีเชื้อโรคอยู่ เอามีอีกอย่างหนึ่งโจเป็นอะไรลูก โจ กินขนม อ่ะดูรูปนี้สิลูก
บนพื้นกิน
ครับ
บนพื้น
เอาน้องดูรูปนี้นะ โจกำลังทำอะไรลูก
กินขนมบนพื้น
อ้าว ทำไมขนมไปอยู่ที่พื้นคะ
โจทำ
ขนมเป็นไงคะ
โจ
ขนมหก เพื่อนห้ามไหมลูก เพื่อนห้ามไหม
ห้าม
ห้าม
ห้าม เพื่อนห้ามบอกว่า
ห้าม กิน
อย่ากินนะโจ
อย่ากิน
อยากกินนะโจ
เอ่อ คนที่ห้ามคือใครคะ
น้ำใส
น้ำใส
น้ำใสก็ห้าม ภูผาก็ห้าม
ภูผาก็ลืม
ห้าม
ห้าม ทุกคนห้ามว่าโจอย่ากินนะ แต่โจฟังไหม
ไม่ฟัง
ไม่ฟัง
โจไม่ฟัง โจบอกว่าอะไรลูก
ไม่เป็นไรหรอก
โจบอกว่า อ่าโจบอกว่าไม่เป็นไรหรอก
เชื้อโรคยังไม่ทันเกาะ
เชื้อโรค
เชื้อโรค
เชื้อโรคยังไม่ทันเกาะ
ไม่ทัน ก็กินได้ไม่เป็นไร
ได้ไม่เป็น
เสร็จแล้วโจก็เก็บขนมขึ้นมากินอย่างอร็ดอร่อย นะคะ
เลย
พอโรงเรียนปิดเทอม ทำให้เด็กๆเนี่ยไม่ได้พบกันหลายวันเลยนะคะ ยกเว้นนักเรียนคนที่อยู่บ้านใกล้ๆกันก็ได้พบกันนะคะ แต่พอเปิดเทอม เพื่อนพบว่าโจไม่พูดไม่คุยเลย ไม่อ้าปากไม่หัวเราะเสียงดังเหมือนเก่า เพราะอะไรคะ เพราะอะไร
ก็คง
พอโรงเรียนเปิด ภูผาถามว่าโจเป็นอะไรไป ไม่สบายหรือเปล่า ไม่เห็นคุยเลยนะคะ ภูผาถามไป โจบอกว่าอะไรลูก โจบอกว่าไม่ได้เป็นอะไรเลย โจปฏิเสธ ตอนปิดเทอมเนี่ยเราปวดฟันมาก แม่พาไปหา
หมอ
หาหมอ หมอที่รักษาฟันเราเรียกว่า
หมอฟัน
หมออะไรลูก หมอฟันหมออะไรอีกคะลูก
หมอฟัน ฟัน
หมอ หมอที่รักษาฟันเราเรียกว่าอะไรลูก
หมอ
ทัน
ฟัน
อ่าหมอ
ทันตแพทย์
เออ หมอที่รักษาสัตว์ เราเรียกว่าสัตวแพทย์ หมอที่รักษาฟันเราเรียกว่า ธนกฤษ ธนกฤษลูก
เพศ
ธนกฤษ เปิดไมค์หน่อยค่ะ ใส่แว่นตารอเลย เรียกว่า
ฟันเสียอะไรอ่ะ
ทันต แพทย์นะคะ ไปหาหมอ หมอก็บอกว่าฟันผุหมดเลย กินแต่ขนมหวานแล้วไม่แปรงฟันนะลูกนะ อ่า ทีนี้ต้องอุดฟันหลายซี่เลย โจอ้าปากให้เพื่อนดู เห็นเป็นจุดสีเงิน อุดฟันหลายจุดนะคะ โจก็บอกว่าเราไม่อยากพูดกับใครเลย กลัวเพื่อนจะล้อ <laughs> ฮ่า กลัวเพื่อนจะล้อนะคะ อืม ทีนี้โจเพื่อนรักนะคะ โจเพื่อนรัก ไม่มีใครอยากจะล้อโจหรอกนะคะ อ่า โจก็เลยสบายใจนะคะ ทุกคนรักกัน เวลาครูกิติพยายามเตือนอยู่เสมอว่าให้ทำอะไรคะลูก ครูกิติ
ล้างมือบ่อยๆ
เออ เก่งมาก ทำไมต้องล้างคะ
ล้างมือบ่อยๆล้างมือบ่อยๆ
ทำไมต้องล้างมือบ่อยๆคะ
เชื้อโรคมันติดอยู่ที่มือ
เอาวร
เชื้อโรคอยู่ที่มือ
นรินทร์ อ้าว วรนรินทร์สองทับห้า เปิดไมค์หน่อยลูก เอาการพิชชา เปิดไมค์หน่อยลูก เปิดไมค์หน่อยค่ะ อ่า การพิชชา เปิดไมค์หน่อยลูก อ่า แล้วบอกครูซิ ครูกิติให้นักเรียนล้างมือเพราะอะไรเลคะ
เชื้อโรค
เพราะเชื้อโรคมันมาอยู่ที่มือของเรา โดยที่เรารู้ตัวไหม
ไม่
ไม่รู้ตัวเลย บางทีเราใช้มือไปทำอะไรบ้างคะ ไปขยี้ตา ไปหยิบของเข้ามาในปาก เอามือไปเกาตามตัว ตามหัว ตามแขน ตามขา เชื้อโรคมันก็จะทำยังไงคะ
ติด ติด
เข้าสู่ร่างกายของเราได้นะคะ ดังนั้นครูกิติก็เตือนอยู่เสมอว่าให้เราล้างมือให้สะอาดอยู่เสมอนะคะ เท่ากับเราได้ล้างเชื้อโรคให้ออกจากตัวของเราไป นะคะ โอเคนะ ทีนี้ทีนี้ ครูให้นักเรียนอ่านเมื่อกี้ครูบอกแล้วว่า ครูจะฝากการบ้านโดยการที่ให้นักเรียนอ่านนะคะ ตั้งแต่หน้าหนึ่งร้อยห้าสิบแปดนะคะอ่านไปคืนนี้
ถึงหนึ่ง ร้อยหกสิบสาม
อ่านให้ผู้ปกครองฟังอ่าหนึ่งร้อยหกสิบ
หนึ่งร้อยห้าสิบแปดถึงหนึ่งร้อยหกสิบสาม
หนึ่งร้อยหกสิบ สามเอาเมื่อถึงหน้าหนึ่งร้อยหกสิบสามนะขอลายเซ็นผู้ปกครองเซ็นให้ครูนิดนึงแสดงว่าน้องอ่านแล้วนะเซ็นตรงนี้นะลูกนะ
ค่ะ
อ่าอ่าเซ็นหน้านี้นะคะ ให้ผู้ปกครองน้องอ่านให้ใครฟัง อ่านให้แม่ฟังก็แม่ช่วย
พ่อแม่
อ่าพ่อก็ได้แม่ก็ได้นะก็ได้ลุงป้านะอาปู่ย่าตายายได้หมดเลยลูกนะคะ เสร็จแล้วพรุ่งนี้เมื่อน้องอ่านเสร็จแล้วพรุ่งนี้น้องก็จะมาตอบคำถามจากเรื่องที่อ่านนะคะ อ่ามาพบกับครูสาวในวันพรุ่งนี้ เอาล่ะวันนี้วันนี้นะคะ ภาษาไทยเราก็หมดเวลาเรียนแล้วนะคะ โอเคนะคะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ